สวัสดีครับ ผมกิตินะครับ จากสวนเห็ด บุญล้อมฟาร์มครับ วันนี้จะมาเป็นคลิปแรกนะครับ ที่จะมา แนะนำเนาะแนะนำเรื่องการทำก้อนเห็ดครับ ก้อนเห็ด จะทำตัวนี้คือก้อนเห็ดขอนขาว อุปกรณ์ที่สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือนะครับ มีขี้เลื่อยครับขี้เลื่อยไม้ยางพารา ที่เราต้องใช้นะครับ มีรำครับ มีรำสี่ รำนี่4 กิโล ภูไม้ครึ่งโล ยิบซ้ำครึ่งโล ปูนขาวครึ่งโล แล้วก็ดีเกลืออีก2 ขีด และสิ่งสำคัญคือนี่ครับถุงสำหรับกรอกเห็ดโดยเฉพาะนะครับ จะเป็นไซส์ประมาณนี้ นะครับไซส์ยาว เป็นถุงใช้เฉพาะในทำก้อนเห็ดนะครับ แล้วก็น้ำ1คู่ถัง มาครับ ตอนนี้เรามาดูส่วนผสมนะครับ วิธี ทำก็ง่ายๆครับทำแบบพื้นบ้านเรา สำหรับคนที่ทำเริ่มใหม่ ที่หัดทำเริ่มใหม่นะครับ ผสมลงไปเลยครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ทั้งหมด เรียบร้อย มาแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ลำนี้เราใช้ลำอ่อนนะครับ ตรงไหนที่ยังไม่แตกก็ขยี้ขยี้ช่วยนะครับ ก็คนไปเรื่อยๆครับให้ ก็คือตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว นี่ส่วนผสมตรงนี้ก็คือใช้ส่วนผสมของ ขี้เลื่อย50 กิโลนะครับ50 กิโลกับส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ทั้งหมด ก็ลำ ทบทวนอีกนิดนึงนะครับลำ4 กิโล <coughs> ยิบซ้ำ โลครึ่งเอ้ยครึ่งโล ปูไม้ครึ่งโลปูนขาวครึ่งโล แล้วก็ ดีเกลืออีก2 ขีด ครับมาครับมา ขั้นตอนต่อไปนะครับ ทำแบบบ้านๆนะครับง่ายๆเราไม่ซีเรียสนะครับ เราขยี้ให้ก้อนที่มันไม่แตกครับออก ไปก็โรยเลยครับโรยเลย ใช้อุปกรณ์ช่วยครับ จอบ หาอุปกรณ์ที่ใกล้มือเราที่สุดนะครับ แล้วก็คลุกเคล้านะครับให้เข้ากัน ถ้าเปรียบครับเปรียบเหมือนการผสมปูนน่ะ ทำง่ายๆครับอย่าไม่ต้องซีเรียส ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่น้ำนะครับทำเหมือนเป็นลูกโบนัสนะครับ วงกลม ก็เทน้ำลงไปเลยครับ ก็เกลี่ยค่อยๆเกลี่ยให้ น้ำกับขี้เลื่อย ให้เข้ากัน ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นจากการ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับเราก็มาตรวจดูว่าความชื้นของขี้เลื่อยเนี่ยเหมาะสมไหม ก็มาดูจากการ ง่ายๆครับ เรากำมา1กำ เราดูว่ามันจับตัวเป็นก้อนไหม ถ้ายังไม่จับตัวเป็นก้อนนะแสดงว่าความชื้นของการทำตรงนั้นยังไม่ ได้นะครับ ก็ต้องดูว่าเราก็ต้องกำดูง่ายๆครับ ก็ทำมา1กำก็บีบใช้ แรงนิดนึง ออกมานี่ครับ มันจะตัวเป็นก้อน นี่คือว่าใช้ได้เรียบร้อย ตรวจดูแล้วนะครับ ถ้ามีความชื้นเกินมากเกินไป เราก็สามารถเพิ่มจำนวนของขี้เลื่อยเข้าไปนะครับ ก็ดูสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้ามีความชื้นมากเกินไปก็คือว่าน้ำจะติดกำมือเรา แล้วก็ถ้าน้ำติดกำมือเราก็สามารถเพิ่มจำนวนของขี้เลื่อยขึ้นไปประมาณสัก 2-3 โล เพื่อจะให้ความชื้นมันเหมาะสมนะครับ มันถ้าทำเห็ดมันไม่มีสูตรตายตัวขึ้นอยู่กับว่าเราดูเราสังเกตนะครับ ถ้าแห้งเกินไปเราก็เติมน้ำเข้าไป วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทำง่ายๆเพื่อนบ้าน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอจบคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ